หลังจากนะครับที่เราเดินขึ้นมานะครับ ก็จะเข้าป่าลึกแล้วนะครับ เพราะว่า อยู่ กลางป่าแล้วนะครับ ก็จะเดินขึ้นมาเรื่อยๆ ก็คือที่ผมว่านะครับ ก็คือขึ้นมาอยู่กลางป่าเลยนะครับ ก็คือนำวัวควายขึ้นมาเลี้ยงนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเถียงนะครับที่ ชาวบ้านนะครับได้สร้างไว้นะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับ ก็คือตัวนี้น่าจะ ร้างมาประมาณได้หลายปีแล้วนะครับฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น ไร่นานะครับ ที่เขาได้ ขึ้นมา อาศัยอยู่นะครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า เขาใช้ทำอะไรนะครับ แต่ก็ มีน้ำแล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับ น้ำในลำธารนะครับ สวัสดีครับ ผมเต้พาเที่ยวป่าครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราได้ขึ้นไปหา ถ้ำผาผึ้งนะครับ แล้วบังเอิญนะครับ ผมผมได้ มีได้ข่าวนะครับ จากชาวบ้านนะครับ ว่านะครับ ถัดมาอีกสักหน่อยนะครับ จะเป็นเขาเรียกกันว่านะครับ พอถึงฤดูกาลหน้าฝนนะครับ ชาวบ้านนะครับ เขาจะไม่สามารถนะครับ เลี้ยงวัวในทุ่งนาได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มานะครับ ผมของการขึ้นมาสร้างทับวัวทับควายนะครับ อยู่บนเขาสูงนะครับ เพื่อนำวัวควายนะครับ ขึ้นมาปล่อยเลี้ยงนะครับ อยู่บนป่านะครับ ก็ถ้ำแห่งนี้นะครับ เห็นชาวบ้านนะครับ ที่ขึ้นมาอยู่นะครับ เขาปลูกทุกอย่างที่จะกินนะครับมะกรูดนะครับมะขามมะม่วงนะครับ คือปลูกทุกอย่างเลยนะครับ ที่มันจำเป็นต้องได้ใช้นะครับ ในการขึ้นมาเฝ้าวัวเฝ้าควายนะครับ ภายในป่าเขานะครับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้พาสาวย้อนะครับ ขึ้นมา
ดีค่ะ ขอพี่น้อง
วันนี้พร้อมลุยอีกคลิปไหมครับ
พร้อมลุยอีกคลิปค่ะคุณเต้
เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวชมนะครับถ้ำแห่งนี้นะครับ ชาวบ้านแถวนี้นะครับ จะเรียกกันว่านะครับ ทับตาทรายนะครับ ผม
โอ้ทับตาทราย
ก็ คนที่ชื่อตาทรายนะครับ เป็นคนขึ้นมาสร้างไว้นะครับ
อืม
แต่
อ๋อ
ณปัจจุบันนะครับ
อืม
ก็ น่าจะพัง หรือว่าเกน่าจะไม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เหลือไว้แต่เพียงร่องรอยนะครับ ของทับควายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าทับควายของภาคอีสานนะครับ เป็นยังไงนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับผม
เดินทางกันเลยจ้า ไป
ไปสยอ
ไป
เดินตรงไปเลยนะ
ตรงนี้ก็
ขึ้นไปสุดยอดเขาเลยไป
อ่าโชว์ไปแค่
หลังจากนะครับที่เราเดินขึ้นมานะครับ ก็จะเข้าป่าลึกแล้วนะครับ เพราะว่า อยู่ กลางป่าแล้วนะครับก็จะเดินขึ้นมาเรื่อยๆก็คือที่ผมว่านะครับก็คือขึ้นมาอยู่กลางป่าเลยนะครับ ก็คือนำวัวควายขึ้นมาเลี้ยงนะครับ บริเวณนี้แหละครับที่เราเดินเข้ามาแรกๆเลยครับจะเป็น ต้นมะม่วงนะครับหลายต้นเลยนะครับหนึ่งผมคิดว่านะครับใน อดีตนะครับชาวบ้านน่าจะ ปลูกไว้นะครับเพราะว่าอยู่กลางป่านะครับถ้าจะกลับไป หา ของกินอยู่ในหมู่บ้านก็คือต้องได้เดินทางไกลพอสมควรนะครับ เลยจำเป็นต้องได้ปลูกต้นมะม่วงหรือว่าพวกผลไม้นะครับ กินไปก่อนนะครับเพราะว่าน้ำขึ้นมาแค่ข้าวนะครับอาหารไม่สามารถเก็บได้หลายวันนะครับ ก็นี่ครับเป็นป่าที่ เขียวแล้วนะครับเผื่อใครถามนะครับป่าตอนนี้เขียวอย่าง คือเขียวมากแล้วนะครับ ต้นไม้ใหญ่คือ เขียวหมดแล้วนะครับตัวนี้ต้นมะม่วงนะไปสยอ
ต้นมันเป็นต้นมะม่วงเนาะ
โอ้ ก็เขาเลือกทำดีได้ได้ดีมากนะครับ เพราะว่า เพราะว่านี่คนที่เขาขึ้นมาเลี้ยงควายนี่เขาเลือก ทำเลได้ดีมาก
เนาะ
เพราะว่าตัวนี้นะ หน้าเห็ดก็น่าจะมีเห็ดนะ
มันอยู่กับต้นมะม่วง
นี่ สม เพราะว่าเห็ดมันจะอยู่ในพื้นที่ที่มันชื้นๆ นี่ครับ โอ้ ก็คือเป็นป่าที่ ต่างจากที่ผมขึ้นมาเดินผ่านขึ้นมาช่วงแรกๆเลยนะครับ ก็คือสมบูรณ์มากนะครับ นี่ครับผมเป็นป่าเริ่มทึบเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาพักนะครับสิ่งที่เราเห็นเลยครับอันดับแรกเลยก็คือ เป็นกลุ่มหินอีกแล้วนะครับ บริเวณนี้คือเยอะมากนะครับกลุ่มหินนะ เดี๋ยวผม รอสาวย่อก่อนนะครับเพราะว่า เข้ามาป่าลึกแล้วนะครับ ถ้าพลัดหลงกับผมคือ ผมไม่รู้ว่าจะตามหายังไงนะครับเพราะว่าสัญชาตญาณคนหลงป่าก็คือ เขาจะไม่อยู่กับที่นะครับเขาจะเดินไปเรื่อยนะมารีบเดินมา สาวย่อเดี๋ยวหลงนะเพราะว่าป่าในนี้ก็คือมันเหมือนกันหมดเลยนะ ก็คือเราเข้ามาอยู่ป่าลึกแล้ว ก็เลยอยากจะให้เดินตามกันติดๆนะเพราะว่าถ้าหลงแล้วมันจะยากนะ เพราะว่าป่า ตอนนี้ก็คือเรามองไปทางไหนก็เหมือนกันหมดนะ ตอนนี้นะ นั่นแหละก็เลยกลัวสาวย้อลงป่าเดี๋ยวจะยุ่ง ก็คือนี่ เดี๋ยว รอฝนตกออกมาสักหน่อยเดี๋ยวจะพาขึ้นมาหาเห็ดนะ
เนาะ
ก็
คือสิหลาย
แถวนี้นะเป็นป่าเห็ดเลย
อืม
พวกเห็ดแดงเห็ดดินน่ะ
เพราะว่าต้นมะม่วงหลาย
เยอะไปหมดเลยนะบริเวณนี้นะ
มะม่วงมันสีอันเฮ็ดมันสีอยู่กับต้นมะม่วง
นี่นี่เยอะเลย ไปครับเดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปเรื่อย ทับควายแห่งนี้นะครับผมก็ยังไม่เคย มานะครับเดี๋ยว ผมจะ เดินตามที่ ตัวนี้ผมถามมาจากไอ้พ่อผมเองนะครับแต่ก่อนแก ขึ้นมาป่าบ่อยนะครับขึ้นมาหาของป่านะครับ ผมก็เลยถามเส้นทางแกมาคร่าวๆนะครับก็ พื้นที่ในป่าเนาะไม่สามารถระบุ พิกัดได้นะครับก็เลย ขึ้นมาตาม คำพูดแล้วก็ขึ้นมาตาม เส้นทางหรือว่าโซนนะครับ ก็เลยเดินสูงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันก่อนนะครับ ก็ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น ลานหินนะ ลานหินตัวนี้ก็คือจะอยู่ สูงขึ้นมาจาก ที่เราเดินขึ้นมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ก็ภูเขาลูกนี้นะครับจะเป็น ลูกที่สูงสุดแล้วนะครับ ที่เราขึ้นมาในภูลูกนี้นะครับ เห็นไหม มา สาวย่อ ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึง จุดสูงสุดแล้ว
สูงสุดแล้วบ่นี่
ก็คือป่าเตียงรังนะครับบริเวณนี้นะ
อ๋อ โอ้ ป่า
เห็นไหม
หินหน่อยนี้พี่น้อง
สวยไหม
ก็กิ้งลงไปขนาดเลย
<laughs> มามา แต่ช่วงนี้ก็คือยังถ้าจะมีวัวก็คือยังจะไม่ ได้ขึ้นมานะครับเพราะว่ายังไม่ได้ ทำนาเท่าไหร่นะครับแต่ ที่เห็นเลยนะครับว่าหินตัวนี้นะครับ มีความแปลกแล้วก็ ตั้งอยู่กลาง ด้านหินเลยนะครับ โอ้ โอ้ โหเห็นไหมครับป่าเริ่มเขียวแล้วนะครับ นี่ ก็คือ เราขึ้นมาสูงแล้วลมก็เย็นขึ้นเนาะ
เนาะเย็นแม่น
โอ้
เสียงนกบรรยากาศ เย็นเย็น
ใช่ แต่ว่าวันนี้น่าจะครึ้มฝนก็เลยเราก็เลยเดินป่าได้สบายหน่อย ถ้าเป็นวันอื่นแล้วน่าจะเดินไม่ได้เพราะว่าตอนนี้น่าจะสามโมงแล้ว
ใช่ วันนี้อากาศดี
อืม อากาศดี
เย็น
ไปใส่เนาะเดี๋ยวเดินมาสำรวจฝั่งนี้ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าน่าจะ บริเวณนี้แหละผมว่า เพราะมันโล่งนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าพอเราเข้ามาป่าลึกเท่าไหร่นะครับ ก็ เห็นแต่สิ่งที่มันแปลกๆเลยนะ ก็คือผมเดินมานะครับ สิ่งที่เราเจอเลยนะ ก็จะเป็น ก้อนหินก้อนนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีใครเอามาวางไว้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ อยู่กลางลานเลยนะครับ โอ้ ธรรมชาตินี้มีแต่สิ่งสวยงาม ทุกอย่างเลยนะครับ โอ้ ไปเราตามหาจุดมุ่งหมายของเราดีกว่านะครับวันนี้ ดีที่อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ เริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว นี่ครับ ฝนตกเมื่อคืนนะครับ เริ่มมีน้ำแล้วนะครับ ตามแอ่งหินนะครับ ก็ป่าเริ่ม ฝึกคืนสภาพ ก็ ตรงนี้ก็เป็นลานหินนะครับ โอ้ นี่ครับผม น่าจะเป็นลำห้วยหรือเปล่านะครับ ลานหินข้างบนแล้วก็เราเดินมาข้างล่างนะ ก็ตัวนี้นะครับ เมื่อคืนน่าจะมีน้ำไหลนะเห็นไหม แต่ว่า ฝนยังตกไม่มาก แต่ว่ามีน้ำที่ไหลเมื่อคืนนะ ฝนน่าจะแรง ตัวนี้น่าจะเป็น ลำห้วยนะครับ ถ้าน้ำเยอะน่าจะเป็น น้ำเต็มลำห้วยเลยนะครับ ไหลลงไป ข้างล่างนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อใส่ห้องไป
บาย มันเป็นหินเนาะ
อืม ธรรมชาติสวยงาม ครับ ตอนนี้ก็คือเป็น เดี๋ยวเราจะเลาะลำห้วยลงไปนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ พิกัดนะครับ ทับควายนะครับ โอ้ โขดหินเยอะมากนะครับ โอ้ คือป่าเขียวมากเลยนะครับ น่ามา เที่ยวชมมากครับ แล้วก็ฝั่งด้านขวาด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นชะง่อนหินนะครับ คือหลบฝนได้อยู่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ไป วันนี้ลุยครับ โอ้ ในที่สุดแล้วก็ตามหาจนเจอ
อ๋อเด้ เห็นแล้ว
โอ้
นะ
คือ เราเดินอ้อมหรือเปล่านะ ครั้งแรกนะมันลึกลับมากเลยนะ
นี่บอก อ๋อฉันว่าฉันว่า
คือเราขึ้นมาไม่เห็นนะรอบแรกนะ
เออ โอ้อันนี้เป็นห้องน้ำด้วยนี่เนาะ
โอ้เป็นลำห้วยเลยครับ
โอ้พี่น้อง
ก็คือโอ้ มีหน้าล่ะเขาถึง เอาขึ้นมาเลี้ยงอยู่จุดนี้
มันอุดมสมบูรณ์
เพราะว่ามันมีน้ำนะครับ อันดับแรกก็คือวัวควายเนี่ยกินน้ำ มีน้ำ ก็เลยขึ้นมาได้นะครับ โอ้ ก็จะเป็นพื้นที่คร่าวๆครับ เป็นพื้นที่ เป็นดินนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าฝั่งด้านโน้นนะครับ น่าจะ ทำนาด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เป็นเหมือนกับไร่นานี่นะ แล้วก็ นี่ ผมนี่ครับที่ผมบอกเลยนะครับ ต้นมะพร้าวเขาน่าจะปลูกนะครับ จะมีต้นมะพร้าวต้นมะม่วงนะครับ ก็คือ ตัวนี้เขาน่าจะปลูก แล้วก็นี่ครับสำคัญเลยนะ นี่
อ้าว
สำคัญมากเลยสาวย้อเนี่ยมันต้องมีตัวนี้นะ
เป็นหยังคุณเด้นี่
ตัวนี้ก็คือ เป็น สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ
ต้นหยังอันนี้
ตัวนี้คือภาษาไทยจะเรียกว่าต้นสาบเสือ
โอ
สรรพคุณของเขาก็คือเป็น้ตัวห้ามเลือดแล้วก็เวลาเกิดบาดแผลก็คือนำใบตัวนี้ไปขยี้
อ๋อ อืม
แล้วก็เอาไปแปะ ตรงแผลเราได้ตัวนี้มันจะห้ามเลือด
อ๋อตอนตะกี้หาสาวย่อเคยอยู่
ได้ นี่นี่
นี่สาวย่อไปเล่นตอนยังน้อยค่ะ
เพราะว่า
ไปไล่งัวพี่น้องเอ้ยไล่ที่นี่ละสาวย่อละ
อืม
อันไปล้มแล้วนี่สาวย่อไปนี่ถึงน้ำมันนี่ละใส่สบาย
น่าจะเอาขึ้นมาปลูกนะครับ แล้วก็นี่ครับนี่นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาขึ้นมาเลยเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นหวานนะครับตัวนี้ภาษาบ้านผมเขาจะเรียกว่าหวาน หวานชนนะครับก็คือเวลาเราเกิดอาการ ปวดเวลาปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกปวดเท้านะครับ ตัวนี้ก็คือเอาใบนี้ไป ย่างไฟนะครับ ให้ร้อนๆแล้วก็เอามาประคบนะครับบริเวณสิ่งที่เราปวดได้ตัวนี้จะบรรเทาอาการเจ็บป่วยได้นะครับ ความเจ็บปวดเราจะลดลงนะครับ แล้วก็จะมีเลยนะครับเป็นต้นมะกรูดนะครับ คือต้องบอกเลยครับว่าป่าเต็งรังนะครับ ต้นมะกรูดไม่สามารถขึ้นเองได้นะครับนอกจากว่ามีคนเอาขึ้นมาปลูกนะครับ เห็นไหมมีหลายต้นเลยนะครับ แต่ก็ใหญ่แล้วแหละเพราะว่า ต้นนี้น่าจะไม่มี คนมาอาศัย แล้วนะครับน่าจะเป็นแค่ทับล้างนะครับ ก็จะมีต้นมะกรูดนะครับต้นมะม่วงนะครับที่ เราสังเกตเห็นนะครับแล้วก็เป็นสมุนไพรที่จำเป็นนะครับในการดำรงชีวิตนะครับ โอ้ มหัศจรรย์มากนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัวเถียงนะครับที่ ชาวบ้านนะครับได้สร้างไว้นะครับแต่ณปัจจุบันนะครับ ก็คือตัวนี้น่าจะ ร้างมาประมาณได้หลายปีแล้วนะครับเพราะว่า ไม่มีคนขึ้นมาอาศัยอยู่แล้วนะครับหรือว่า เจ้าของเก่านะครับ ไม่มาแล้วนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่า สถานที่แห่งนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก็เหลือแต่เพียงร่องรอยนะครับก็คือเป็น น่าจะเป็นสร้างเป็นที่พักนะครับ ขึ้นมาเฝ้าวัวเฝ้าควายนะครับเพราะว่า ฝั่งด้านโน้นนะครับน่าจะปลูกข้าวด้วยนะครับเพราะว่ามีน้ำนะครับแล้วก็เป็นพื้นดินนะครับ ก็ ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับมีมะม่วงนะครับเอาไว้กินเป็นอาหารได้นะครับ มีฝั่งด้านนี้ก็คือเป็นต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ นี่นะ ก็คือเหมือน ปลูกไว้กินทุกอย่างเลยนะครับ โอ้ครบหมดทุกอย่างเลยครับ มีต้นมะขามด้วยนะ แล้วก็แหล่งน้ำนะครับ น่าจะ มีนะครับหน้าฝนนะ นี่ครับผม ก็น่าวันนี้นะครับน่าจะไม่มีควายนะครับเหลือแต่เพียงร่องรอยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่นะครับเป็นเป็นพื้นที่กลางภูเขานั่นแหละครับ ก็คืออยู่บนภูเขาสูงแต่ว่ามันเป็นที่ราบนะครับ ก็เลย เป็นสถานที่ให้ชาวบ้านนะครับขึ้นมาสร้าง เป็นเถียงอยู่ บริเวณนี้นะครับ สาวยอก็ เอามะม่วงเฉยเลยนะครับ โอ้ ก็คือ ฝั่งด้านนี้ก็คือเป็นต้นมะม่วงไข่นะครับ ที่ผมบอกว่านะครับ ก็คือเป็นไร่นานะครับ โอ้ เมื่อคืนนี้น่าจะมีน้ำนะครับเพราะว่าร่องรอยน้ำนะครับเวลาฝนตกนะ เต็มหมดเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยว เราน่าจะขอนั่งพักก่อนนะครับแล้วก็จะ คงต้องได้เดินทาง ต่อนะครับน่าจะไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่า ว่าจะขึ้นมาดูก็ไม่มีวัวควายเลยนะครับวันนี้ ก็เอาบรรยากาศนะครับการ ที่มีสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นทับควายเก่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับเผื่อคนยังไม่รู้นะครับ ทับควายก็จะประมาณนี้นะครับผม ฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเป็น ไร่นานะครับที่เขาได้ ขึ้นมา อาศัยอยู่นะครับบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า เขาใช้ทำอะไรนะครับแต่ก็ มีน้ำแล้วนะครับบริเวณนี้นะครับน้ำในลำธารนะครับ คือนี่ อยู่ตรงนี้เลยนะครับมีน้ำแล้วนะครับ ก็คือ สมบูรณ์มากนะครับ โอ้ ก็ รู้สึกว่าจะเป็นเพิงถ้ำนะครับฝั่ง ถัดมาจากไร่นานะครับ โอ้ มามา นี่ มีเพิงถ้ำอีสายย้อนเนี่ย โอ้เป็นเพิงถ้ำเลยนะเนี่ย นี่นี่นี่ โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะ นี่ ก็คือเป็น ที่พักนะครับ โอ้ ตรงนั้นคือเสียงอึ่งนะสาวย่อ โอ้นี่ครับมีร่องรอยนะครับของ การสร้างที่พักนะครับ
เนาะ
ก็ตรงนี้นะ
ว่าคุณเต้เป็นผักว่า โอ้คุณเต้กับพาใส่ยอมกินข้าว
โอ้ รู้สึกว่าจะเป็นหินก้อนใหญ่นะสาวย่อ
เนาะ หินก้อนใหญ่เนาะคุณเต้
นี่ น่าจะมีคนมาอยู่ตรงนี้แหละ
เนาะ แต่นี่เอาว่าอยู่ เรียกผมไม่รู้ว่าคุณเต้เรื่องอันนี้ ว่าให้ฉันเอามาซื้อผักหวาน คุณเต้จะดูหนังเด้อ
โอ้ ฝั่ง ฝั่งด้านโน้นก็เป็นถ้ำนะครับอยู่ใต้ก้อนหินใหญ่ตัวนั้นนะ
บรรยากาศเย็นนะพี่น้องเอ้ย ว้าว
โอ้ สายย้อนนี่มีนี่น้ำนี่ฝั่งนี้ แต่กงไม้ใหญ่นี่ เดี๋ยวครับฝั่งโน้นรู้สึกว่า จะมีนะครับ สิ่งปลูกสร้างนะครับ อะไรสักอย่างนะครับ โอ้ตัวนี้ เหมือนมีพระมา อยู่เลยนะครับ มีเศษขวดน้ำนะครับ เห็นไหมครับเหมือนมีพระมา ปฏิบัติธรรมอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ โอ้ น่าจะหมดแล้วแถวนี้ น่าจะมีแค่นี้แหละ น่าจะ ก็เป็นคล้ายๆกับหินมันถล่มนะครับ สไลด์ลงมานะครับ เป็นเพิงถ้ำนะครับเป็นใต้หินลงไป ก็ น่าจะไม่มีแล้วเนาะ คลิปนี้นะครับผมก็จะขอตัวลา เอฟ ซี ทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ดูมาจนจบนะครับ ก็ผมกับ สายย่อพาเลาะนะครับก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
จ้า
ก็ฝาก เข้าไปกดติดตามนะครับช่องชาวย้อพาเลาะด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้สาวย้อด้วยนะครับ
จ้า จ้าจ้าเด้อจ้า
คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ